สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไก่จะมาแนะนำน้ำผลไม้สุด love ของไก่นะคะ นั่นก็คือเครื่องดื่ม จี สาม นะคะ ที่ไก่ขาดไม่ได้เลยต้องมีติดตู้เย็นตลอดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำผลไม้เข้มข้นไม่ได้เหมือนน้ำผลไม้ธรรมดาเนาะจะสกัดออกมาจากผลไม้หลักๆสี่ชนิดที่คัดสรรมาจากผลไม้ร้อยชนิด เป็นผลไม้ที่มีความเข้มข้นแล้วก็มี เขาเรียกว่าสารอาหารสูงที่สุดเนาะอย่างตัวหนึ่งที่มีก็คือวิตามินซีอะค่ะที่จะมีความเข้มข้นมากถึง หกสิบ เท่าของส้ม เท่ากับว่าเราทาน จี สาม หนึ่งช็อตเนี่ยค่ะ เท่ากับเราทานส้มถึง หกสิบ ผล คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาทาน คือผักผลไม้เยอะๆค่ะ มันรวมให้เราอยู่ในขวดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ หลายๆคน inbox มาถามเยอะมากเด็กทานได้ไหม ลูกไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนี้เป็นภูมิแพ้ช่วยได้ไหมช่วยได้นะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนาะ อย่างตัวไก่เองเนี่ยค่ะ เป็นภูมิแพ้มานานแล้วตั้งแต่เด็กละ แต่ก่อนเนี่ยค่ะ ตอนที่ไม่ได้ทานอาหารเสริมของนูสกินจริงๆแล้วไก่ทานหลายตัวนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ love แล้วก็ทานได้ง่ายสะดวก เพราะว่ามันมันดื่มเนาะ มันสะดวกรวดเร็วแล้วมันอร่อยอะค่ะ ก็จะชอบมากๆ เขาจะดูดซึมได้ไว เพราะเขารูปแบบของเขาเป็นน้ำเนาะ เวลาทานจะรู้สึกเร็วมากอะค่ะอย่างแต่ก่อนเนี่ยต้องกินยาแก้แพ้ตลอด แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้กินยาแก้แพ้แล้ว ช่วงไหนที่อากาศเปลี่ยนนะคะ มันจะมีอาการนิดหนึ่งคนเป็นภูมิแพ้คือน้ำมูกไหลจามอะไรเงี้ยค่ะ ไก่ก็จะ ทานแบบโอเวอร์โดสไปเลยช่วงไหนที่รู้สึกว่าพักผ่อนน้อยเนี่ยค่ะ จากที่เราทานเช้าช็อตเย็นช็อตเนี่ยค่ะ ถ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายละ คืนนี้ไก่ก็จะทานครึ่งแก้วเลยค่ะ ตื่นเช้ามารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันหายไปบางทีไม่ต้องกินยาเลยค่ะ ถ้าเราแค่ เกิดจากอาการที่เราพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถทานได้อย่างที่บอกทุกเพศทุกวัยเนาะ แล้วก็ให้ผลนะคะ อย่างเด็กเนี่ยค่ะ อย่างบางคนท้องเอาเอาคนท้องก่อนเนาะ คุณแม่เนี่ยค่ะทานได้เนาะ คุณแม่บางคนคือทานอาหารเสริมได้ไม่กี่ตัวเนาะ แต่ตัวนี้ทานได้นะคะ มันจะช่วยลูกของเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้เขาตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์แล้วนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องพัฒนาการของเด็กด้วยเนาะ แล้วก็เด็กค่ะ เด็กน้อยนะคะ ก็ทานแบบลดโดสลงมาครึ่งนึงเนี่ยค่ะ เด็กก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ เด็กก็ชอบด้วยเพราะรสชาติมันดีเนาะ มันอร่อย แล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ชายเนี่ยจะช่วยเรื่อง ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณที่เห็นชัดๆนะคะ ผิวก็จะใสมีออร่านะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยได้ทุกคนอยู่แล้วเนาะ แล้วคนสูงอายุค่ะจะช่วยชัดๆเลยเรื่องสายตา อย่างไก่นะคะจะซื้อให้แม่ทานด้วย แม่ไก่เคยผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยค่ะ ตาก็จะแห้งเนาะต้องใช้น้ำตาเทียมอะไรเงี้ยค่ะ พอทานตัวนี้เข้าไปก็ไม่ต้องใช้น้ำตาเทียมเลยเนาะ คนใส่คอนแทคเลนส์ก็แนะนำนะคะ ไก่ก็เป็นแบบตาแห้งอะไรเงี้ย แต่พอทานตัวนี้ไม่เคยใช้น้ำตาเทียมเลยเหมือนกันนะคะ ก็แนะนำเลยว่ามีติดตู้เย็นไว้นะคะ ทานได้ทุกคนในบ้านเลย เป็นเครื่องดื่มสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ตัวนี้เนาะทานง่ายๆเช้าหนึ่งช็อตเย็นหนึ่งช็อตนะคะ เดี๋ยวทานให้ดูเลย เขย่าขวดนะคะ มีแก้วแถมให้ด้วยสวยๆ อร่อยมาก เปรี้ยวๆนิดนึง นะคะ หอมด้วยนะคะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติ เขาจะขายแพ็คคู่นะคะ ซึ่งราคาที่เข้าโปรแกรมต่อเนื่องทุกๆเดือนแพ็คคู่เนี่ยก็เกือบเกือบ สี่พัน ละ แต่เดือนนี้ นะคะ ถูกมากๆค่ะ ขายแยกขวดด้วยสำหรับคนที่อยากลองทานก่อนว่ารสชาติมันโอเคไหม มันให้ผลกับเราได้จริงไหม ทดลองได้ค่ะ หนึ่งขวดนะคะ มาพร้อมแพ็กเกจสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ให้เราไปลองทานดูนะคะ ขวดหนึ่งก็ทานได้อาทิตย์กว่าๆนะคะสำหรับผู้ใหญ่เนาะ แต่เด็กก็ทานได้สองเท่าเนาะ ลด ลดโดสลงไปนะคะ หนึ่งขวดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลองทาน ถ้าใครทานแล้วชอบก็สมัครเข้าโปรแกรมต่อเนื่องก็จะได้ราคาลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาสมาชิก แล้วก็มีคูปองให้ทุกๆเดือน ห้าร้อย เอ้ย ทุกๆสามเดือน ห้าร้อย บาทด้วยนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับน้ำผลไม้ของครอบครัวนะคะ ตัวนี้นะคะ จี สาม แนะนำให้มีติดตู้เย็นไว้นะคะ และจะห่างไกลกับภูมิแพ้ค่ะ